อย่างบางทีหนูลืมของหนูก็แค่เอ้ยลืมของอ่ะเขาก็แบบแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เช็คให้ดีแล้วเขาก็
อืม อื มๆๆจ้ะ
วนรถกลับแล้วขับรถอย่างเร็วมาก
อืม
แล้วเขาก็ว่าหนูคือเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะคือเขา
อืม
แทบจะว่าหนูได้ทุกอย่าง
ครับ
แล้วเวลาที่คบกับใครก็ตามทีอะค่ะ โดนดุ โดนตะคอกอยู่ตลอดเวลามัน toxic นะ
Club Friday. ฟางเส้นสุดท้าย
ต้อนรับสู่ Club Friday ค่ะ วันนี้ชื่อตอนคือฟางเส้นสุดท้าย เจมีอะไรมาเล่าให้ฟังคะ
หนูมีแฟนแบบเป็น LGBTQ เหมือนกันก็คือ
จ้ะ
ค่ะ
คบกันมาประมาณจะ5 ปีแล้วค่ะก็ปีหน้าเข้าปีที่5ก็ปีแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ปกติดี
ครับ อืม
ค่ะ
แต่พอขึ้น1 ปีไปปุ๊บ ก็อารมณ์แบบ ความเป็นตัวเองก็คงจะเริ่มมาแล้วอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเริ่มหงุดหงิดกับ อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเรื่องแค่นี้ทำไมจะต้องแบบ
เป็นเรื่อง
โมโหหรืออะไรขนาดนั้นใช่ค่ะแบบอย่างเช่นเรื่องที่แบบไปเที่ยวด้วยกันแล้วแบบ
อืมอืม
เขาทะเลาะกับเขาเรื่องแค่แบบว่ากดน้ำร้อนอะไรแค่นั้นเองเขาก็แบบ
อืม
อืม
ตวาดเรา ว่าแบบจะกดทำไม แบบ
อ้าว
มันยังไม่ร้อนนะทั้งที่เราก็แบบเออเราก็ไม่ได้ตั้งใจเราก็แค่อยากจะไปเช็คไปช่วยเขาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อือๆๆๆ
ค่ะ
เราก็เลยแบบว่า เออทะเลาะกันเลยก็ทะเลาะกันเลยวันนั้นก็แบบเหมือน bad day ไปเลยเขาก็แบบ โมโหเหมือนกันต่างคนต่างแบบ โมโหกลับกลายเป็นว่าเขาเดินมาแล้วเขาก็แบบ เหมือนมาจิ้มหัวเราเหมือนที่เราเห็นในละครอะแต่เขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรนะคะ
ฮะ ค่ะ
แต่เรารู้สึกว่ามันแบบเอ้ย พ่อแม่เราไม่เคยทำกับเราแบบนี้
จ้ะ
เราก็เลยเหมือน
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอทุกครั้งที่เราถามเขาว่า
อือๆๆๆๆ
เออ ทำไมถึงต้องหงุดหงิดทำไมถึงต้อง โมโหใส่เรื่องแค่นี้เองทำไมเขาก็จะบอกว่า
อืม
ก็เธออย่างนั้นก็เธออะไม่ฟังก็เธอ แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอคุยกันทุกครั้งที่เวลาจะปรับความเข้าใจกันเนี่ยเขาก็จะชอบบอกว่าที่บางทีที่เขาเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าเขาอะโดนกระทำก่อนช่วงที่ประมาณปีแรก2 ปีแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะ
อืม
ทำบ้านแล้วทีนี้ประมาณว่าหนูก็ต้องไปไปมาๆระหว่างบ้านเก่าและบ้านใหม่เขาก็มาหาหนูแล้วด้วยความที่
ครับ อืม
เราจะต้องตื่นไปนู่นเพราะเรามีหลานหนูมีหลานครอบครัวหนูเป็นครอบครัวใหญ่ก็คือก็กลายเป็นว่าเหมือนเขาก็ต้องไปกับเราด้วยทั้งที่เขาอาจจะแบบอยากพักผ่อนไม่ได้อยากออกไปไหนแรกๆเขาก็ปกติดีเขาก็แบบ
อืม
ไม่ได้เอามาแบบไม่ได้พูดไม่ได้ว่าอะไรแต่พอหลังๆไปเขาก็จะแบบ เหมือนลากเข้ามาเขาก็จะบอกว่า เหนื่อยหรือแบบบางทีเวลาทะเลาะกันเขาก็จะชอบแบบ โอ๊ย มารับแล้วมาแบบ ทำไมจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ทำงานแค่ทำงานก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วอย่างบางทีหนูลืมของหนูก็แค่เอ้ยลืมของอ่ะเขาก็แบบแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เช็คให้ดีแล้วเขาก็
อืม อืมๆๆจ้ะ
วนรถกลับแล้วขับรถอย่างเร็วมาก
อืม
แล้วเขาก็ว่าหนูคือเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะคือเขา
อืม
แทบจะว่าหนูได้ทุกอย่าง
ครับ
แล้วเวลาที่คบกับใครก็ตามทีอะค่ะโดนดุโดนตะคอกอยู่ตลอดเวลามัน toxic นะ มันจะเริ่มรู้สึกว่าฉันทำอะไรก็ตามผิดหมด
อืม
ฉันอะไรก็ตามผิดหมด
ใช่
ไม่เคยดีพอสักทีอืม
คือ บางทีอะไอ้แค่การลืมของอะค่ะมันก็ทำให้มันเป็นเรื่องแค่สิก็คือแค่ลืมของก็เอาเหรอเอาวนกลับไปรับใหม่นี่อายุเท่าไหร่กันแล้วจ้ะเธอทำไมถึงลืมขนาดนี้มันก็จบนะแต่ถ้ามันโวยวายโวยวายโวยวายปั๊บมันจะไม่ได้ทะเลาะกันที่ปัญหาละ
อืมๆ อืม
แต่ไปทะเลาะกันที่ทำไมหงุดหงิดใส่ฉันจังเลย
อืม
ทำไมดูเหมือนว่าไม่มีความสุขในการอยู่ด้วยกันแล้วนะ มันมีโอกาสที่จะคิดไปถึงตรงนั้นได้นะคะ
หนูก็เคยบอกว่าเอ้ยเธอเวลาตอนเธอพูดอะเหมือนเธอไม่ได้รักเราเลยทำไมคำพูดเธอแบบมันกรีดเราได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วมันเป็นแบบนี้มาแทบทุกครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะเธอก็จะตอบว่าก็เธอนั่นแหละ <chuckles> หรือเปล่า ไม่รู้สิ
ใช่ค่ะ
เอาจริงด้วยเหรอใช่เหรอ
เฮ้อ
ใช่ค่ะทุกครั้งเลยค่ะค่ะ
ถ้าเจคิดว่าเปลี่ยนเขาไม่ได้แน่ๆ เจจะเดินหน้าไปกับเขาได้ไหม
หนูว่าคือถ้าตอนเอาความรู้สึกตอนนี้หนูว่ามันไม่น่าได้เพราะว่าหนูไม่ใช่ว่าหนูไม่รักเขานะถึงตอนเนี้ยที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นฟางเส้นสุดท้ายอะหนูก็รักเขาแต่ว่าความจริงที่ว่าโอเคไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอะมันไม่เหมือนกันเลยมันความคิดมัน
อืมอืม
อืม
สวนทางกันมากจริงๆอะก็เลย
ค่ะค่ะ
อืมๆๆ
รู้สึกว่าหนูว่าไปกับเขาไม่ได้แล้วซึ่งหนูบอกว่าโอเค เมื่อไม่นานมานี้หนูยังคิดว่าเออเราไม่ไหวแล้วอะหนูก็บอกว่าเราไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหวแล้ว
อืมๆๆๆ
เขาก็บอกว่าเขาก็กลายเป็นว่าพูดว่า เนี่ยเขาไม่เหลือใครแล้วนะ
<chuckles> ไม่ใช่ปัญ
เขาไม่เหลือ
ไม่ใช่ปัญหาฉันจ้ะเจบอกเขาได้เลย
เขา
<chuckles> และถ้าเจไปต่อไม่ได้และต้องจบก็ไม่ใช่ความผิดของเรา
เพราะเจทำเต็มที่แล้วจริง
ใช่ค่ะมันคือแค่นั้นขอให้หนูไหวค่ะเจ
ๆกอดกอดเจกอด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 
แต่ถ้าไม่ไหวการตัดสินใจของน้องก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมค่ะเพราะเราก็ต้องหวงความสุขของตัวเองเช่นกัน
จ้ะ
นะคะ
นะครับ
ค่ะ
นะ
รักตัวเองเยอะๆเจ
ค่ะ
นะคะ
เป็นคนน่ารักนะครับ
ค่ะ
<chuckles>
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
<chuckles> ครับคุณจ้ะ
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะบ๊ายบายจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีครับ
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ กันนะคะ
Club Friday.
ฟางเส้นสุดท้าย